สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ ในคลิปสุดท้ายคลิปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการแข่งขันหรือการเล่นต่างๆนะครับ ต้องมีทักษะนี้เป็นทักษะสำคัญนะครับ คือทักษะการเสิร์ฟนั่นเองนะครับ ทักษะการเสิร์ฟมีวิธีการทำแบบง่ายๆ ดังนี้เลยครับ จับไม้แบบ shake hand นะครับ จับไม้แบบ shake hand เหมือนที่ครูสอนในคลิปต้นๆนะครับ ต่อมาครับ วิธีการเสิร์ฟคือวางลูกไว้บนมือฝ่ามือแบมืออย่างนี้นะครับ ยืนตรงมุมตรงข้ามกับคู่แข่งของเรานะครับ วิธีการนะครับ โยนลูกให้พอสูงพอประมาณนะครับ สูงพอประมาณแบบนี้นะครับ พร้อมกับตี ตีให้กระทบกับโต๊ะฝั่งของตนเองก่อน ที่จะไปตกของโต๊ะฝั่งตรงข้ามนะครับ ลองดูสาธิตครับ พยายามโยนลูกให้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วตีออกไปนะครับ ให้ข้อเน้นย้ำก็คือให้ตกฝั่งโต๊ะของตัวเองก่อนนะครับ ถึงจะเป็นการเสิร์ฟที่ถูกต้องนะครับ รูปแบบก็จะเป็นแนวนี้นะครับ นะครับ จะเป็นแบบนี้ ให้ตกบนโต๊ะตัวเองก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปลงโต๊ะของคู่ต่อสู้ จะถือว่าเป็นการเสิร์ฟที่สมบูรณ์แบบนะครับ อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวลองให้นักเรียนลองฝึกฝนดูนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ในส่วนของทักษะของกีฬาเทเบิลเทนนิสหรือกีฬาปิงปองนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นกีฬาอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ